Foundation ซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ในโลกอนาคต มนุษย์เดินทางออกไปตั้งถิ่นฐานทั่วกาแล็กซี่ และรวมตัวกันเป็นจักรวรรดิขนาดใหญ่ มีผู้นำชื่อคลีออน คลีออนไม่อยากให้ใครแย่งอำนาจ จึงโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมาหลายรุ่น เพื่อจะได้ปกครองตลอดไป โดยมีโคลนนิ่งสามรุ่น พวกเขาผลัดกันทำหน้าที่ ได้แก่ ดาว รุ่นเด็กที่กำลังฝึกหัด เดย์ จักรพรรดิรุ่นกลางที่ปกครองอยู่ในปัจจุบัน และดัส รุ่นเก่าสุดที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา ระบบแบบนี้หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ทำให้เขายิ่งใหญ่มายาวนาน และแล้ววันหนึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเฮรี่ เขาไม่เชื่อว่าจักรวรรดิจะมั่นคงตลอดไป เขาก็เลยศึกษาวิชาที่ชื่อว่าจิตประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นการใช้คณิตศาสตร์ เพื่อทำนายอนาคตของมนุษย์จำนวนมาก และผลที่ได้ก็คือ จักรวรรดินี้จะล่มอย่างแน่นอน และหลังจากนั้น มนุษย์ก็จะเข้าสู่ยุคมืดที่ยาวนานถึงพันปี ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีความหวัง เว้นแต่จะมีคนลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ในขณะเดียวกัน แกลดานิก ซึ่งแอบเรียนคณิตศาสตร์ อยู่บนดาวที่ห้ามเรียนวิทยาศาสตร์ ก็ถูกเฮนรี่ชวนมาทำงานด้วย พอเดินทางมาถึงเมืองหลวงบนดาวทรานสเตอร์ เฮนรี่ก็ได้เปิดเผยแผนการทั้งหมดและบอกว่า พวกเขาอาจจะโดนจับในไม่ช้า เพราะจักรวรรดิไม่ต้องการให้ใคร พูดถึงการล่มสลายของมัน เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากตรงนี้ และนำไปสู่สงครามแนวคิด ระหว่างอำนาจจักรวรรดิกับความพยายามในการช่วยมนุษย์ ให้หลุดพ้นจากยุคมืด และไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็ถูกจับแบบจริงจัง จักรวรรดิทั้งสามเรียกตัวเฮนรี่มาสอบสวน เฮนรี่บอกว่า จากการคำนวณเขาพบว่า ทางเดียวที่จะช่วยลดช่วงเวลาแห่งความโกลาหลจากพันปี ให้เหลือเพียงไม่กี่ร้อยปีได้ ก็คือการสร้างห้องสมุดแห่งความรู้ของมนุษย์ และเขาก็ได้รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ จากหลายสาขาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย จักรวรรดิเริ่มรู้สึกว่าเฮนรี่นั้นมีอิทธิพลมากเกินไป และถ้าประหารเขาอาจจะทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้าน จึงลังเลที่จะลงโทษ แต่ทว่าจู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์วินาศกรรมครั้งใหญ่ในเมืองหลวง ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับล้านคน จักรวรรดิเดเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับสองระบบดาวที่เริ่มก่อกบฏ ซึ่งนั้นก็คือดาวอาเดรียน และดาวเทพัส จักรวรรดิเดจึงตัดสินใจไม่ประหารเฮรี่ แต่เลือกจะเนรเทศเขาไปยังดาวอันห่างไกล ที่มีชื่อว่าเทอร์มินัส และให้พวกเขาสร้างห้องสมุดความรู้ที่ให้ชื่อว่า Foundation อยู่ในนั้น ในขณะเดียวกัน เขาก็สั่งประหารทูตจากอาเดรียน และเทสพัสทันที ตามด้วยการสั่งโจมตีดาวบ้านเกิดของทั้งสอง จากนอกโลกด้วยอาวุธอวกาศ ผ่านไป สิบเก้า ปีหลังจากเหตุการณ์ระเบิดบนดาวทรานสเตอร์ จักรพรรดิโคลนก็ได้เปลี่ยนวาระใหม่เป็นดักรุ่นเก่าแก่สุดและดาวที่เคยเป็นทารกในตอนแรกก็ได้เติบโตเป็นช่วงวัยรุ่น หลังจากนั้นไม่นาน ลัทธิศาสนาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในจักรวรรดิก็ได้แต่งตั้งผู้นำคนใหม่ขึ้นมาและเธอก็เริ่มตีความคำสอนของศาสนาในทางที่ไม่เป็นผลดีกับราชวงศ์คลีออนคำสอนของลัทธิเชื่อว่า โคลนไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริงเขาไม่มีจิตวิญญาณจึงไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำเดย์ที่เห็นว่าศาสนานี้อาจจะกลายเป็นภัยคุกคาม จึงตัดสินใจเดินทางไปยังดาวศักดิ์สิทธิ์ของลัทธินั่นพร้อมกับพาเดเมอร์เซลไปด้วยเดเมอร์เซลก็คือหุ่นยนต์หญิงขั้นสูงเป็นหนึ่งในหุ่นยนต์รุ่นสุดท้ายของมนุษย์และมีเพียงจักรวรรดิเท่านั้นที่รู้ว่าเธอไม่ใช่มนุษย์เธอสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อราชวงศ์ตลอดไป แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเดเมอร์เซลมีสติปัญญาเทียบเท่ามนุษย์เต็มรูปแบบ และที่สำคัญก็คือเธอเองก็นับถือลัทธินั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงของเธอยังไม่มีใครรู้ชัด ทั้งด้านของเดย์เขาพยายามโน้มน้าวให้ผู้นำลัทธิให้ยอมรับในอำนาจของตนแต่มันก็กลับไม่เป็นผลทว่าสุดท้ายเขาก็ออกเดินทางบนเส้นทางแสวงบุญศักดิ์สิทธิ์เพื่อพยายามเอาชนะใจคนในศาสนาและรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้ พิธีแสวงบุญศักดิ์สิทธิ์ของลัทธินั้นคือการเดินลงบันไดไปในหุบเขา ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาโดยไม่มีน้ำหรืออาหารหากผู้แสวงบุญรอดถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และได้รับนิมิตจากเทพีก็จะถือว่าผู้นั้นมีวิญญาณ และนักบวชก็จะตีความนิมิตนั้นแต่ถ้าเดผ่านบททดสอบนี้ก็จะถือว่าเขามีวิญญาณเช่นกันในที่สุดเขาก็เดินไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่กลับไม่ได้เห็นนิมิตใดๆเลยเขาจึงโกหกว่า เขาได้เห็นนิมิตแล้วเพื่อให้ตัวเองนั้นผ่านการทดสอบและนั่นก็ทำให้คนในลัทธิเชื่อและยอมประกาศว่าเขานั้นมีวิญญาณหลังจากนั้นจักรพรรดิก็สั่งให้เดเมอร์เซล ฆ่าผู้นำลัทธิต่อหน้าเขาซึ่งเธอก็ทำตามคำสั่งแต่เธอก็ได้บอกกับเขาว่าเธอรู้ว่าเขาโกหกเรื่องนิมิตในอีกด้านหนึ่งบนดาวทรานสเตอร์ดาวรุ่นน้องสุดก็ได้ตกหลุมรักสาวใช้คนหนึ่งและเล่าให้เธอฟังว่าเขามีการกลายพันธุ์บางอย่างที่ทำให้เขาไม่เหมือนกับโคลนรุ่นอื่นๆถ้ามีใครรู้ความจริงเรื่องนี้เขาก็ถูกกำจัดทันทีแล้วก็แทนที่ด้วยโคลนสำรองอีกคน ต่อมาดัสรุ่นเก่าก็เริ่มสงสัยว่าดาวอาจจะมีบางอย่างผิดปกติ ดาวก็เลยหนีออกจากวังและไปหาผู้หญิงที่เขารักแต่เมื่อไปถึงเขากลับพบว่าทุกอย่างคือแผนการระยะยาวของกลุ่มต่อต้านจักรวรรดิที่เริ่มวางแผนไว้นานมากแล้วกลุ่มนี้ก็เลยจงใจแก้ไข ดี เอ็น เอ เพื่อให้โคลนรุ่นใหม่เกิดการกลายพันธุ์ และพวกเขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะหนีออกจากวังได้พวกเขาตั้งใจจะเปลี่ยนตัวคลีออนรุ่นหนุ่ม ด้วยสายลับของพวกเขาที่มีหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างและเมื่อถึงเวลาเขาก็จะขึ้นเป็นจักรพรรดิแทนในขณะนั้นแผนการของเขาก็เกือบสำเร็จแต่ทหารก็โผล่มาก่อนและจัดการสังหารทุกคนในกลุ่มกบฏดัตรู้แผนการนี้ตั้งแต่ต้นและก็ร่วมมือกับดาวเพื่อหาหัวหน้ากลุ่มกบฏส่วนทางด้านของเดย์เขาก็อยากจะไว้ชีวิตดาวแต่ทว่าหุ่นยนต์เดเมอร์เซล กลับเป็นคนลงมือฆ่าเขาเองเพราะเธอไม่ได้จงรักภักดีต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่จงรักภักดีต่อราชวงศ์คลีออนโดยรวมและก็มองว่าการกลายพันธุ์ก็คือตัวคุกคามของราชวงศ์ ไม่นานหลังจากนั้นเดย์ก็ได้พบว่า ดี เอ็น เอ ของเขาถูกแก้ไขเหมือนกันซึ่งนั่นก็หมายความว่าดักก็คือคนสุดท้ายที่เป็นเชื้อราชวงศ์คลีออนแท้ๆเดย์ก็เลยเริ่มหวาดกลัวว่าเขาเองอาจจะถูกฆ่าจึงไม่กล้าบอกความจริงนี้กับใคร ย้อนกลับไปในอดีตหลังจากที่แฮร์รี่และกลุ่มของเขาถูกเนรเทศพวกเขาก็ได้เดินทางไปยังดาวเทอร์มินัสซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินทางถึง ยี่สิบ ปีในระหว่างทางเกลก็ได้ตกหลุมรักกับราผู้เป็นลูกชายบุญธรรมของแฮร์รี่และทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์สวัสดกันแต่ความจริงก็คือแผนของแฮร์รี่นั้นไม่ได้มีแค่การสร้างห้องสมุดอย่างที่ทุกคนเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกแฮร์รี่ได้บอกความจริงเรื่องนี้กับราและราก็จัดการฆ่าแฮร์รี่ทันที หลังจากนั้นราก็พาเกลใส่แคปซูลหนีและยิงเธอออกไปในอวกาศหลายปีต่อมาเกลตื่นขึ้นมาในยานร้างและเห็นภาพเฮโลแกรมของแฮร์รี่ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขาสร้างเอาไว้และเล่าความจริงทั้งหมดให้กับเธอฟังแฮร์รี่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างแค่ห้องสมุดเป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็คือการสร้างจักรวรรดิใหม่ขึ้นมาแทนจักรวรรดิเก่าเพราะจากการคำนวณจักรวรรดิเดิมจะล่มสลายในไม่ช้าและศูนย์กลางอำนาจจะไม่สามารถจัดการกับระบบดาวอย่างเทอร์มินัสได้อีกต่อไป แฮร์รี่เชื่อว่าที่เทอร์มินัสจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ที่นำโดยเหล่ามันสมองของมนุษยชาติเขากำลังสร้างรากฐานที่สองไว้อีกมุมหนึ่งของกาแล็กซี่เพื่อคอยสำรองแผนหลักเอาไว้เหตุผลที่ราฆ่าแฮร์รี่ก็เพราะแฮร์รี่เป็นคนสั่งเองเพื่อให้ตัวเขากลายเป็นตำนานในสายตาของนักวิทยาศาสตร์และทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเขา แต่ทว่าราก็เปลี่ยนใจไม่ยอมทำตามแผนทั้งหมดและส่งเกลออกไปแทนตัวเองทำให้เขาถูกจับและถูกประหารในข้อหาทรยศตามแผนเดิมของแฮร์รี่ตั้งใจจะให้เกลเป็นผู้นำรากฐานคนแรกและให้ราเป็นผู้นำรากฐานคนที่สองเกลก็เริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเป็นตัวแปรที่แฮร์รี่ไม่ได้คำนวณเอาไว้เพราะเธอดูเหมือนจะมีความสามารถบางอย่างที่มองเห็นอนาคตได้เธอก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมกับวิสัยทัศน์ของแฮร์รี่ แล้วก็ขึ้นแคปซูลหลบหนีอีกครั้งเพื่อเดินทางไปยังดาวบ้านเกิดของตัวเองซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินทางถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดปี ย้อนกลับมาอีกครั้งในช่วงที่แฮร์รี่เสียชีวิตไปแล้วผู้ที่ติดตามเขาก็เดินทางมาถึงดาวเทอร์มินัสและเริ่มตั้งอาณานิคมใหม่โดยที่ยังไม่รู้แผนลับที่แท้จริงจากนั้นพวกเขาก็เริ่มสร้างห้องสมุดจนกระทั่งเวลาผ่านไปสามสิบห้าปีพวกเขาก็ได้พบกับวัตถุลึกลับชิ้นหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากอาณานิคมและก็เรียกมันว่า The Wall ซึ่งเป็นเหมือนสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่แต่ใครก็ตามที่ใกล้มันคนคนนั้นจะหมดสติทันทีโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็ยังมีคนหนึ่งที่สามารถเข้าใกล้มันได้ซึ่งนั่นก็คือฮาเดน และเธอก็ยังเป็นผู้พิทักษ์ที่ประจำอยู่บนดาวเทอร์มินัสหลังจากนั้นไม่นานกองเรือจากอาณาจักรอนาเครียนก็บุกโจมตีดาวเฟชั่น ที่เทอร์มินัสอาคาเรียนและเทพัสเป็นสองดาวที่ถูกจักรวรรดิกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและโจมตีจนแทบพินาศชาวอาคาเรียนจึงทำลายดาวเทียมที่ใช้สื่อสารเพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่างเทอร์มินัสกับจักรวรรดิ แล้วก็เปิดฉากโจมตีเมืองของฟาวเดชั่นและปรากฏว่าพวกเขาได้พบกับเรือรบของจักรวรรดิซึ่งมันก็มีชื่อว่าอินวิกตัสที่หายสาบสูญไปนานมากแล้วและหวังว่าจะใช้มันเพื่อล้างแค้นจักรวรรดิ แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือคนที่สามารถควบคุมเรือลำนี้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการผู้เชี่ยวชาญจากฟาวเดชั่น หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็รู้ว่าที่เรือลำนี้หายไปเพราะระบบนำทางมันพังทำให้มันกระโดดระยะห่างแบบสุ่มตลอดเวลาลูกเรือเก่าทั้งหมดน่าจะโดนวับไปยังพื้นที่ที่ไม่รู้จักจนสุดท้ายต้องอดตายกันหมด และข่าวดีก็คือพวกเขาสามารถซ่อมระบบนำทางก่อนที่มันจะกระโดดอีกครั้งได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันฮิวโก้ซึ่งเป็นชาวเทพัส ก็ได้เรียกร้องกองกำลังของเขามาสนับสนุนหลังจากนั้นพวกเขาก็เคลื่อนย้ายเรือไปยังดาวเทอร์มินัสและลงจอดที่นั่น ในตอนนั้น ฮาเดนได้ต่อสู้และก็สังหารผู้บัญชาการแห่งอนาเครียนที่เริ่มคลั่งในเวลาต่อมาเดอะวอลหรือวัตถุลึกลับตอนนี้มันเริ่มทำงานแล้วและโฮโลแกรมของแฮร์รี่ก็ปรากฏตัวออกมาเขาได้บอกว่าตั้งแต่แรกเขาวางแผนไว้แล้วว่าจะรวมชาวเทพัสอนาเครียนและฟาวเดชั่นเข้าด้วยกันซึ่งในไม่ช้าจักรวรรดิก็ส่งคนมาที่เทอร์มินัสซึ่งดาวแห่งนี้เป็นดาวที่มีทรัพยากรล้ำค่ามหาศาลและทั้งสามกลุ่มนี้จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีและสร้างกองเรือได้แบบลับๆเพื่อไม่ให้จักรวรรดิรู้ว่าเทอร์มินัสกำลังพัฒนาตัวเองเขาก็เลยเสนอให้ใช้เรืออินวิกตัสจำลองเหตุการณ์ระเบิดของดาวฤกษ์ใกล้เคียงทำให้จักรวรรดิมองว่าบริเวณนั้นอันตรายและไม่คุ้มที่จะเข้าใกล้จากนั้นเฮโลแกรมของแฮร์รี่ก็ได้หายไป พร้อมกับสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งในอนาคต เมื่อ Foundation ต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหม่ ซึ่งเขาก็ได้คำนวณไว้แล้วเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวเทพัส อนาเครียน และชาว Foundation จะรวมพลังกัน สร้างเมืองใหม่บนดาวเทอร์มินัส โดยมีเรือรบอิงวิกตัสเป็นกองกำลังหลักของพวกเขา ซึ่งฮิวโก้ก็รับหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาเรือลำนี้ ในขณะเดียวกันฮาเรนก็เริ่มเห็นนิมิต และภาพนิมิตประหลาดก็ได้เกิดขึ้นตลอด เธอนั้นเข้าใจว่ามันเป็นพลังจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในวอล แต่ภายหลังเฮนรี่ก็ได้บอกว่ามันไม่ใช่ ในขณะนั้นฮาเดรนก็ได้พบกับความจริงว่า เธอก็คือลูกสาวของเกลและรา ซึ่งเธอก็ได้รับความสามารถพิเศษจากแม่ ความสามารถในการมองเห็นอนาคต เมื่อรู้ความจริง เธอก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาแม่ และบินออกจากเทอร์มินัส หลังจากนั้นเกลก็ได้เดินทางมาถึงบ้านเกิดของตัวเอง เธอพบกับยานอวกาศที่จมอยู่ใต้ทะเล และผู้ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งก็ออกมาจากแคปซูล ซึ่งเธอคนนั้นก็คือฮาเดนที่ตกอยู่ในสภาพหลับไหลมานานหลายปี ฮาเดนจึงบอกกับเกลว่า เธอก็คือลูกสาว และมอบอุปกรณ์การคำนวณของแฮร์รี่ไว้ให้ เกลกับแฮเดนก็เลยเล่าเรื่องราวของกันและกันให้ฟัง แล้วพวกเธอก็ตัดสินใจร่วมกันสำรวจอุปกรณ์บันทึกข้อมูลของเฮนรี่ เกลได้บอกว่าเธอเคยบรรจุปัญญาประดิษฐ์ของแฮร์รี่เอาไว้ ในอุปกรณ์ตัวเดียวกับที่เธอเคยเห็นบนยาน และเธอก็ปิดมันลง ก่อนจะเดินทางมาถึงที่นี่ และเธอก็ไม่ได้สร้างรากฐานที่สองตามแผนที่เฮนรี่วางเอาไว้ แต่เลือกที่จะบินหนีไป ทำให้เส้นทางการคำนวณของเฮนรี่เบี่ยงเบนไป เดิมทีเหตุวิกฤตต่างๆ ที่เฮนรี่คาดว่าจะเกิดขึ้นเป็นรอบๆ ตอนนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นปัญหาใหม่ และหากเราไม่แก้ไข ยุคมืดของกาแล็กซี่อาจจะไม่มีวันสิ้นสุด ในวันต่อมา พวกเธอก็ช่วยกัน ยกของออกมาจากก้นทะเล แต่กลับพบว่าสึนามิลูกใหญ่กำลังเข้ามา จนไม่ทันตรวจสอบระบบทั้งหมดของยาน ก็เลยตัดสินใจหนีเอาชีวิตรอด หลังจากนั้นเกลกับฮาร์เดนก็เลยปลดปล่อย สิ่งประดิษฐ์ของเฮนรี่ออกมา แฮร์รี่ในรูปแบบ เอ ไอ ก็โกรธเป็นอย่างมาก เพราะตลอดหลายปีเขาถูกขังอยู่ในนั้นจนแทบบ้า แต่สุดท้ายก็กลับมาควบคุมตัวเองได้ และช่วยสองสาวให้หนีออกจากดาวได้สำเร็จ แฮร์รี่ได้บอกว่าถ้าไม่ได้สร้างรากฐานที่สอง แผนทั้งหมดของเขาก็จะล่มเหลว เกลก็เลยตัดสินใจใช้พลังในการมองเห็นอนาคต และส่งจิตไปในอนาคตอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเธอก็กลายเป็นผู้ถูกไล่ล่าโดยมิว ผู้เป็นต้นเหตุของความมืดที่กำลังควบคุมจักรวาล ณ สถานที่แห่งนั้น เธอได้พบว่าฮาเดนตายแล้ว และรู้ว่า รากฐานที่สองถูกสร้างขึ้นบนดาวอิกนิส แต่ก่อนที่จะไปดาวดวงนั้น เธอก็ได้แวะที่ดาวอาณานิคมเก่าไร้ชีวิตแห่งหนึ่ง แฮร์รี่ได้พาเกลไปยังวิหารร้าง และที่นั่นพวกเขาก็ได้เจอกับคาร่า ผู้เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของแฮร์รี่ เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่าเธอตายไปนานมากแล้ว แต่คาร่าก็บอกว่า เธอคือ Prime Radiant ในร่างมนุษย์ ก่อนจะบอกว่าขอรับตัว เอ ไอ ของแฮร์รี่ไปไว้กับเธอ ส่วนเกลก็ถูกปล่อยให้ไปต่อ แต่ก่อนที่จะออกจากดาว พวกเธอก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่บนรูปปั้น ก็เลยช่วยเขาขึ้นมา ซึ่งก็คือเฮนรี่ แต่อยู่ในร่างที่ไม่มีความทรงจำอยู่เลย เกลจึงเดาว่าเขาน่าจะเป็นโคลนของแฮร์รี่ ที่มีการฝังความจำเทียมเข้าไป พวกเขาได้ทำลายจุดลงจอดฉุกเฉินบนดาว และพบกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีพลังจิต พวกนี้สามารถอ่านใจและสื่อสารทางจิตได้ แฮร์รี่ก็เลยไม่ไว้ใจพวกเขา แต่เทมหัวหน้าเผ่าก็บอกว่า ไม่ต้องกลัว เธอกำลังรวบรวมเหล่าคนที่มีพลังจิตทั่วกาแล็กซี่ เทมแปลกใจที่เกลมีพลังมองเห็นอนาคต และเธอก็รู้ถึงแผนการสร้างรากฐานที่สองแล้ว เธอก็เลยจงใจพาเกลมาที่นี่ เพราะต้องการถ่ายจิตวิญญาณของเธอเข้าสู่ร่างของเกล ซึ่งก็เคยทำแบบนั้นมาหลายครั้งแล้ว ยิ่งถ่ายจิตบ่อย เธอก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เพื่อเอาชนะเทล ฮาเดนก็เลยใช้ Prime Radiant ติดต่อกับเทอร์มินัส ความจริงก็คือมันมี Prime Radiant อยู่สองอัน มันก็คืออันเดียวกัน แค่อยู่ในสภาวะซ้อนตำแหน่ง จึงสามารถใช้อันหนึ่งติดต่ออีกอันหนึ่งได้ อีกอันหนึ่งอยู่กับฮาเดน อีกอันหนึ่งอยู่บนเทอร์มินัส และแต่ละอันก็มี เอ ไอ ของเฮนรี่ควบคุมอยู่ แฮเรนก็เลยสื่อสารกับ เอ ไอ ของเฮนรี่บนเทอร์มินัส และก็เข้าใจสถานการณ์ทันที แม้ว่า เอ ไอ บนเทอร์มินัสไม่ควรรู้เรื่องรากฐานที่สอง แต่ฮาเดนก็บอกเขาเกี่ยวกับชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าฮอปเบอร์ ซึ่งเกลก็เห็นในนิมิตว่า เขาจะมีบทบาทสำคัญในการโค่นจักรพรรดิ เวลาผ่านไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปี นับตั้งแต่แฮร์รี่ถูกเนรเทศออกไปจากเทอร์มินัส จักรวาลตอนนี้ปกครองโดยจักรพรรดิคนใหม่รุ่นที่ สิบเจ็ด ซึ่งเขาก็แอบมีความสัมพันธ์กับหุ่นยนต์ แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ วันหนึ่งมีคนพยายามลอบสังหารเขา แต่ก็โชคดีที่เดอมิเซลสู้กลับได้ แม้เขาจะบาดเจ็บสาหัส แต่หุ่นยนต์เดอมิเซลก็ช่วยชีวิตไว้ จนหมอเริ่มสงสัยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จึงทำให้พวกเขาลบความจำของตัวเอง จักรพรรดิเดย์เริ่มสงสัยว่าจักรพรรดิดาวกับดัส อาจจะอยู่เบื้องหลังการลอบสังหาร เพราะเขาวางแผนจะยุติราชวงศ์โคลน และสร้างสายเลือดใหม่แทน เขาตั้งใจจะแต่งงานกับราชินีเซเรตแห่งอาณาจักรคราวและก็มีลูกกับเธอ เพื่อสร้างราชวงศ์ใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ในขณะเดียวกัน เซเรตก็กำลังสืบว่า ใครเป็นคนสั่งฆ่าพ่อแม่ของเธอ และเธอก็พบว่าผู้บงการก็คือหนึ่งในคลีออนรุ่นก่อนๆเธอพยายามยุยงให้ดาวกับดัสแตกคอกันแต่ทว่าสุดท้ายเธอกลับตกหลุมรักดาวและทั้งคู่ก็เริ่มสืบอดีตของจักรวรรดิด้วยตัวเองจักรวรรดิก็รู้ความจริงว่าเทอร์มินัสไม่ได้ถูกทำลายตามที่พวกเขาเชื่อกันมาแท้จริงแล้วผู้ติดตามเฮนรี่สร้างเรื่องหลอกโดยใช้เรือรบลำนั้นจำลองเหตุการณ์ทำให้ดูเหมือนว่าเมืองถูกถล่มและตอนนี้ฟาวเดชั่นก็ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วมีระบบดาวหลายแห่งเข้าร่วมจักรพรรดิจึงสั่งให้พลเอกริออสที่เคยขัดคำสั่งคลีออนและถูกจำคุกมาทำการสืบสวนเรื่องนี้โดยข่มขู่จะทำร้ายคนที่เขารักถ้าเขาขัดขืนพลเอกริออสก็เลยออกเดินทางไปยังระบบดาวต่างๆพร้อมกับทีมงานและได้ข้อมูลจากสายลับเกี่ยวกับกองกำลังของทหารฟาวเดชั่น และตอนนี้ฟาวเดชั่นก็เจริญรุ่งเรืองพวกเขาก็ใช้ทั้งพ่อค้าและนักเผยแพร่ศาสนาเพื่อขยายอิทธิพลพ่อค้าล่อลวงดาวต่างๆด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆส่วนพวกนักเทศก็จะแสดงปาฏิหาริย์พร้อมกล่าวว่าเทพเจ้าของพวกเขาก็คือเฮนรี่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีหลังจากเดอะวอลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปิดครั้งแรกสัญญาณเตือนก็ได้ดังขึ้นผู้คนแห่กันไปดูคิดว่าเฮนรี่จะปรากฏตัวอีกแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นเดอะวอลซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ผู้พิทักษ์ท้องถิ่น หลังจากนั้นชื่อของฮอปเบอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นผู้คนสงสัยว่าเขาเป็นใคร หัวหน้านักเทศวาราซอฟก็บอกว่าเขารู้จักกับชายคนนี้ดีจึงออกเดินทางไปตามพร้อมกับคอนสแตนจนได้รู้ว่าฮับเบิลก็คือพ่อค้าฟาวเดชั่นที่โด่งดังในการเป็นนักต้มตุ๋นระดับตำนานเขาวางแผนทำข้อตกลงครั้งใหม่โดยแกล้งจัดฉากให้ตัวเองถูกประหารแต่ในขณะนั้นราฟาซอฟกับคอนสแตนก็ได้มาพบเข้าโดยบังเอิญโดยที่ไม่รู้เลยว่า เขาจะหนีไปพร้อมกับของที่โจรกรรมมาบนยานของพวกเขานั่นเอง หลังจากนั้นทั้งสามก็เดินทางมาถึงเทอร์มินัสพร้อมกับฮับเบอร์วารซอฟคอนสแตนและผู้อำนวยการแห่งฟาวเดชั่นซึ่งภายในนั้นมันมีขนาดใหญ่กว่าภายนอกเป็นอย่างมากเวลาเดินไม่เหมือนโลกภายนอกที่นั่นพวกเขาก็ได้เจอกับ เอ ไอ ของเฮนรี่ที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เขาได้บอกให้นักเทศเตรียมเจรจาสันติภาพกับจักรวรรดิส่วนฮับเบอร์มีภารกิจพิเศษเขาจะต้องเดินทางไปยังพิกัดที่กำหนดและก็ได้พบกับฟาสเปเซอร์เผ่าเก่าแก่ที่มีเทคโนโลยีล้ำสุดและเคยเป็นลูกหลานของชาวโลกที่ออกไปตั้งอาณานิคมนอกกาแล็กซี่แต่พวกเขาก็ถูกจักรพรรดิครีออนควบคุมและหากไม่มีสเปเซอร์จักรวรรดิก็จะเดินทางข้ามกาแล็กซี่ไม่ได้ เฮอร์เบอร์เสนอจะช่วยปลดปล่อยพวกเขาโดยการมอบสารอาหารสังเคราะห์แต่พวกเขาก็ปฏิเสธและส่งฮับเบอร์ให้กับพลเอกรีออสแต่ทว่าฮับเบอร์ก็หลบหนีจากยานอย่างรวดเร็วในขณะที่วารซับกับคอนสแตนก็ถูกนำตัวไปยังเมืองหลวงเพื่อเจรจาแต่กลับถูกจับขังและก็เตรียมจะประหารจักรพรรดิเดย์ได้จัดฉากแสดงใหญ่แต่ฮับเบอร์ก็โผล่ขึ้นมาขัดจังหวะและเกือบจะฆ่าครีออนได้แต่สุดท้ายก็ถูกจับทั้งหมดฮับเบอร์ไม่เข้าใจว่าทำไมพลเอกรีออสถึงยังจงรักภักดีต่อจักรพรรดิมากขนาดนี้ และหลังจากความอัปยศนั่น เดย์ก็เลยตัดสินใจมาจัดการกับฟาวเดชั่นด้วยตัวเองโดยพานักโทษทั้งหมดขึ้นยานของรีออสและออกเดินทางพร้อมกับกองเรือขนาดยักษ์ และก็มุ่งหน้ามายังเทอร์มินัส ส่วนทางด้านของราชินีเซเรสและคณะของเธอก็เดินทางมาถึงเช่นกันด้านของดัชก็ได้พบกับอดีตคนรักของเขาซึ่งนั่นก็คือรูพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันเขาได้พาเธอมาดูผนังจิตรกรรมแบบภาพมีชีวิตและเล่าให้ฟังว่าในอดีตมีสงครามระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์มนุษย์ชนะและสั่งห้ามสร้างหุ่นยนต์อีกแต่เดอเมเซลยังไม่ถูกทำลายและดัสเองก็จำไม่ได้ว่าทำไมจำได้แค่ว่าเธอจะอยู่ที่นี่เสมอ เวลาต่อมาเขาก็สังเกตเห็นผิดปกติบนผนังและเมื่อสัมผัสเขาก็ได้พบกับทางลับที่แม้จักรพรรดิเองก็ยังไม่รู้ภายในนั้นมีเฮโลแกรมของครีออนรุ่นแรกซึ่งได้เล่าความจริงเมื่อหกร้อยปีก่อน เขาได้พบกับห้องลับห้องนี้ซึ่งเคยขังหุ่นยนต์เดเมเซล หลังสงครามราชาหุ่นยนต์ได้เก็บเดเมเซลไว้ตัวหนึ่งเพื่อกรณีจำเป็นคลีออนเริ่มพูดคุยกับเธอและกลายเป็นเพื่อนสนิทกันสุดท้ายเขาก็ได้ปล่อยเธอเป็นอิสระแต่ติดตั้งโปรแกรมให้เธอจงรักภักดีต่อจักรวรรดิแท้จริงแล้วเดเมเซลต่างหากที่เป็นจักรวรรดิที่แท้จริงส่วนโคลนทั้งสามได้แก่ดาวเดดัส ก็เป็นแค่ตัวบังหน้าเดเมเซลเป็นผู้ควบคุมจักรวาลมาตลอดแต่เธอเองก็ถูกผูกมัดด้วยโปรแกรมที่ไม่สามารถขัดคำสั่งได้ดัสรู้ความจริงทั้งหมดแต่คลีออนรุ่นแรกก็ขังเขากับรูไว้ในห้องนั้นทางด้านนอกเดย์ก็ได้เดินทางมาถึงเทอร์มินัสและเรียกใช้แฮร์รี่ออกมาจากวอลพร้อมสั่งให้ทุกคนยอมจำนนแต่แฮร์รี่ก็ปฏิเสธและแสดงให้เห็นว่าเขารู้ว่าใครคือจักรพรรดิที่แท้จริง เขาหันไปพูดกับเดเมเซลว่าทุกอย่างที่เขาทำเพื่อการอยู่รอดของมนุษย์เดเมเซลก็เลยบอกเดว่าเธอจำเป็นต้องกลับเมืองหลวงแล้วเธอก็บินออกไป เดโมโหสุดขีดจึงสั่งให้รีออสใช้เรืออินวิกตัสถล่มเทอร์มินัสรีออสก็ไม่อยากทำแต่ทว่าสุดท้ายก็จำใจเชื่อฟังคำสั่งและก็สั่งให้เรือรบตกลงมาบนดาวและทำลายเทอร์มินัสอย่างราบคาบเดยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาสั่งล้างบางระบบดาว ที่เขาร่วมกับฟาวเดชั่นทั้งหมดพลเอกรีออสทนไม่ไหวก็เลยปฏิเสธคำสั่งเขาก็เลยถูกถอดออกจากตำแหน่งแต่สเปเซอร์ที่ควบคุมกองเรือก็ใช้รหัสของฮอปเบอร์สั่งให้เรือทุกลำวับไปยังตำแหน่งที่ซ้อนกันจนเกิดการระเบิดแบบต่อเนื่องและทั้งหมดนี้ก็คือแผนของเฮรี่ตั้งแต่ต้น เพื่อหลอกให้จักรวรรดิส่งกองกำลังทั้งหมดมาแล้วก็ทำลายมันทีเดียวเดนั้นโมโหจัดเขาพยายามโยนฮอปเบอร์กับรีออสออกสู่อวกาศแต่กลับเป็นตัวเขาเองที่ถูกหลอกให้หลุดออกไปลูกเรือทั้งหมดรู้ว่าเขากำลังจะตายฮอปเบอร์ก็เลยใส่คอนสแตนลงไปในแคปซูลช่วยชีวิตหวังว่าเธอจะมีคนช่วยก่อนที่ออกซิเจนจะหมด ไม่นานฮอปเบอร์รีออสและคนอื่นๆก็เสียชีวิตและก็เหลือแค่คอนสแตนที่ลอยเคว้งในอวกาศสุดท้ายเดอะวอลก็โผล่มาดูดแคปซูลของเธอเข้าไปซึ่งเฮรี่เคยคาดการณ์การทำลายเทอร์มินัสไว้แล้ว และก็วางแผนล่วงหน้ากับชาวเมืองทั้งหมดไว้ในเดอะวอลทั้งด้านของเดอร์มิเซลก็กลับมายังดาวทรานสเตอร์และก็ได้พบดัสกับลูที่ถูกขังไว้ในห้องเก่าๆของเธอเองเธอก็เลยยืนยันว่าเธอก็คือคนบงการทั้งหมดอยู่ในเงามืดรวมถึงการลอบสังหารจักรพรรดิในตอนแรกเพื่อขัดขวางการแต่งงานกับควีนชาเลตเธอก็เลยสังหารตัวประกันทั้งคู่แต่สิ่งที่เดอร์เมเซลไม่รู้ก็คือดัตได้แอบทาสีเขียวไว้บนตัวของเธอก่อนจะถูกฆ่าซึ่งต่อมาดาวก็สังเกตเห็นรอยสีนั้นเข้าและเริ่มสงสัยเกี่ยวกับทุกอย่างในขณะนั้นดัตกับราชินีชาเลตก็สืบความหลังทั้งหมดเบื้องหลังจักรวรรดิและเมื่อทั้งสองนี้ออกไปจากวังด้วยกันเดมิเซลก็ได้รู้ความจริงว่าชาเลตกำลังตั้งครรภ์กับดาวสุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจไม่ตามล่าพวกเขาจากนั้นเดมิเซลก็ดำเนินการปลุกโคลนนิ่งจักรพรรดิรุ่นใหม่ขึ้นมาพร้อมกับปรับแต่งความทรงจำให้พร้อมทำหน้าที่ต่อและเธอก็ยังเปิดใช้งานพรามเรเดียนที่เฮรี่เคยมอบไว้ให้กับเธออีกครั้ง เพื่อเริ่มต้นแผนใหม่ในเงามืดของจักรวาล ทางด้านของดาวอิกนิสเฮรี่ตัวจริงก็ระลึกถึงอดีตในช่วงที่เขายังร่วมมือกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าจานาเพื่อสร้างวิชาจิตประวัติศาสตร์และพัฒนาพรามเรเดียนรุ่นต้นแบบด้วยกันแต่วันหนึ่งจักรวรรดิก็รู้ตัวและส่งคนมาตามล่าผลลัพธ์ก็คือจานาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าต่อตาของเขาและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเฮรี่ก็เลยฝังใจเกลียดจักรวรรดิเข้าไส้เพราะพวกมันได้พรากคนที่เขารักและความหวังของเขาไปพร้อมกัน ในเวลาต่อมาหลังจากการตายของเทล เกลก็กลายเป็นผู้นำคนใหม่ของกลุ่มผู้มีพลังจิตแต่เธอกลับพบว่า เทลได้ทิ้งจิตสำนึกของตัวเองเอาไว้ในร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรม ฮาเรนลูกของเธอก็ถูกแทงจนเสียชีวิตหลังจากจัดการงานศพของเฮเดรียนเรียบร้อยเกลกับเฮนรี่ก็ตัดสินใจเข้าสู่ภาวะจำศีลเพื่อรอให้ตื่นขึ้นมาในอนาคตตามช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังเผชิญกับวิกฤตและแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบปีต่อมาพลังจิตอันมหาศาลของมิวก็ได้สัมผัสถึงการตื่นขึ้นของเกล และนี่ก็คือจุดจบของซีซั่นที่สอง และถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป และถ้าอยากดูต่อก็ช่วยกันคอมเมนต์ว่าอยากดูต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ